สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ ก็ Merry Christmas นะครับ 2024 นะครับ ก็ใกล้ปีใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งเดือนมกราคมก็มีข่าวมานะว่าจะมี Galaxy ตัวใหม่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยยังไม่พูดถึง Galaxy ตัวใหม่ก่อน แต่จะเปรยๆนิดนึงว่าเราแอบคาดหวังอะไรในตัวหน้านะครับ ซึ่งมือถือที่อยู่ข้างหน้านี้ไม่ใช่มือถือใน 2024 ทำไม ก็ทุกคนน่าพอทราบว่า 2024 เนี่ยในความเห็นของผมเองเนาะที่ผมก็ชอบมือถือตัวเล็กเนาะ Galaxy S24 เนี่ยมันมีความไม่ให้ประทับใจทำให้ผมก็ยังเกาะกับมือถือ 2023 อยู่ก็คือ S23 Plus และ Z Flip 5 นะครับ Z Flip 6 เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันมีปลอเดี๋ยวมาพูดรายละเอียดให้นิดนึงนะครับ จะได้ทราบเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมความเห็นเราอะมือถือ 2023 ยังน่าสนใจในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ ตัวซ้ายนะครับ Galaxy S23 Plus นะครับ 23 Plus ผมเคยเอามาทำคลิปอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากก็เลยถือโอกาสนี้มาทำคลิปนะครับ ซึ่งกล่องนี้ก็คือกล่อง S23 Plus เนาะผมก็รักษาสภาพไว้อย่างดีนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรตกหล่นเนาะข้างในกล่องก็จะขาดอย่างเดียวคือสายสายก็เปื่อยตามกาลเวลานะครับ อันนี้คือมือถือจริงนะครับ S23 Plus ผมใส่เคสซิลิโคนสีส้มซึ่งสีนี้จะบอกว่าเหมือนคนไม่ค่อยนิยมนะ ผมไม่ค่อยเห็นคนใช้กันเท่าไหร่นะ แล้วก็ในช็อปมีของเหลือเยอะมาก ก็เลยจัดมาใส่ ของจริงเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ อันนี้ของจริงเนาะ ผมก็ติดฟิล์มไป แต่ว่าตอนรีดฟิล์มเนี่ยด้านหลังก็รีดไม่เก่ง ตรงนี้คือจะรีดยากมากเพราะว่าฟิล์มมันบาง ก็เลยได้แค่นี้นะครับ ด้านข้างก็จะมีลอกๆหน่อยตรงมุม เพราะว่าตอนใส่เคสนะครับ มุมเนี่ยจะโดนดันบ่อยนะก็เลยกาวหลุดนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ถลอกเป็นแค่กาวหลุดเฉยๆนะครับ ซึ่ง S23 Plus เนี่ยที่มาทำคลิปนี้เพราะว่าด้วยราคา 18,000 ตัวนี้สามารถหาซื้อได้แล้วก็ Z Flip 5 สามารถหาซื้อได้เช่นกันนะครับอ่ะแล้ว 18,000 ตึงเลยไหมจริงๆอ่ะลดงบมาได้นะ มันก็จะมีถูกกว่านี้นะ แต่ว่าปอร้อยหนึ่งอาจจะไม่เมมท็อปนะครับเมมท็อปเนี่ยคือเมม512เนาะของ S23 Plus ก็ราคามันอาจจะชนเพดาน 18,000 หรือต่ำลงมานิดนึงก็ตามที่ผมพิจารณาเจอนะครับ S23 Plus ในมือถือ 2023 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเปิดสเปคให้ดูนะครับ อันนี้ผมเทียบใน GSM Arena เนาะ ขออนุญาตวางนะครับ ก็ถ้าเกิดชนกับ Z Flip 5 จริงๆอ่ะ มันจะชนในเรื่องของไซส์หน้าจอได้นะครับ เพราะว่าตัวไซส์หน้าจอของตัว S23 Plus กับ Z Flip 5 เนี่ย จะอยู่ที่ 6 นิ้วกว่าๆเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของหน้าจออยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ 6.6 6.7 เหมือนกัน ซึ่งถามว่า feeling ในการใช้งานต่างกันไหม ต่างกัน แต่ว่าขนาดหน้าจอใกล้เคียงกันนะครับ S23 Plus เนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่านะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ 196 กรัม แต่ว่า Flip 5 เนี่ยจะอยู่ที่ 187 กรัม จะเห็นว่า ต่างกันนิดนึงราวๆ10 กรัมนะครับ หน้าจอก็ใกล้เคียงกันด้วย ถ้าจะมองว่าคู่เปรียบคู่นี้เนี่ย มันดูน่าเปรียบเทียบมากกว่า S23 กับ Z Flip5 ใช่ไหม ผมว่าใช่ มันน่าเปรียบมากกว่า แต่ถ้าเกิดถามว่าการพกพา ก็ต้องเอา S23 มา battle กับ Z Flip5 ซึ่งมันจะคนละประเด็นกันนะครับ แต่สิ่งที่ Z Flip5 ถ้าเกิดจะมองเรื่องสเปคเนาะ จะมีสิ่งที่ด้อยกว่า ก็คือ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อยู่ไหนละสักครู่นะ ผมไม่ได้อ่านสเปคในเว็บนี้นานก็เลย มันเหมือนนิดนึง Sound Feature Display อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาต search นะครับ เดี๋ยวจะเสียเวลากัน เนี่ยครับ ก็ search ได้แบตเตอรี่ของ Z Flip5 เนี่ยจะอยู่ที่ 3,700 มิลลิแอมป์อแล้วก็ S23 Plus อยู่ที่ 4,700 อันนี้คือข้อที่ S23 Plus ได้เปรียบนะครับ ในเรื่องของสเปคเนาะ แต่อย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่ต่างขนาดนั้น ในเรื่องของหน้าจอนะครับ ก็ใกล้เคียงกัน การชาร์จ 45 วัตต์ที่ S23 Plus มีจริง แต่ Summary Time จาก0ถึง100 มันต่างกันแค่ไม่กี่นาทีนะครับ ก็ผมก็มองว่ามันไม่ต่างขนาดนั้นนะครับ คราวนี้ความน่าใช้ของ S23 Plus คืออะไร อย่างแรกเลยครับคือ ด้วยหน้าจอเขาใหญ่ แล้วก็เขามีความกว้าง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปิด YouTube นะครับ เดี๋ยวผมเปิด YouTube แต่ไม่เปิดเพลงเนาะ เดี๋ยวติด license นะครับ ผมเปิด YouTube ปุ๊บ โอเคนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดเนาะ เราสามารถที่จะดูวิดีโอแบบ เต็มจอได้เลยเห็นไหม นะครับ จะเต็มจอได้เลย แล้วถามว่าซูมก็คือมันจะล้นจอไปอีกนะครับ อันนี้คือข้อดีของ S23 Plus แล้วก็การเล่นเกมมันก็จะเหมาะสมกว่า แต่ถามว่าน้ำหนักเนี่ย ที่มันเพิ่มจาก ตัว Z Flip5 มาถึง 10 กรัม ถือว่ารู้สึกหนักไหม ผมว่าก็รู้สึกหนักนะครับ ผมก็เลยต้องเลือกใส่เคสที่มันเบาๆ ก็อย่างเช่นเคสซิลิโคนตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะสม น้ำหนักตัวซิลิโคนนี้ก็ประมาณราวๆ20-30 กรัม ก็คือขอให้อย่าเกิน 30 กรัมนะครับ น้ำหนัก summary จากเคสตีสัก30 กรัมนะ แล้วก็มือถืออยู่ที่ประมาณสัก ตีสัก200 กรัมแล้วกัน ก็ 230 น้ำหนักเท่า Ultra ในตัวที่ไม่ใส่เคสนะครับ ซึ่งความดีงามของ S23 Plus อีกอันนึงคือในเรื่องของเลนส์ซูม เลนส์ซูมเนี่ยก็เป็นเลนส์ที่เรียกว่าทำคะแนนได้ดีนะครับ ตั้งแต่รุ่นที่เขาเปิดตัวมาแล้ว S24 Plus ก็มีเลนส์ซูม 24 ก็มีเลนส์ซูม 23 ก็มีเลนส์ซูม ตัว ล่างสุดคือ 3x เหมือนกันนะครับ แต่สามารถจะดิจิตอลไปที่ 10x นะ แต่ว่าเกิดสมมติว่าคุณ เอาดิจิตอลสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยคือประมาณ 30 นะครับ แต่ 30 แตกไหม แตก คือ 10x เนี่ยกำลังดีสำหรับเลนส์นี้นะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ย S23 Plus มันเป็นมือถือที่เป็น ผมใช้ว่าเป็น ordinary phone แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดโอเคกับไซส์ที่มันใหญ่ พกพาสะดวกนะครับ แบตเตอรี่ของเขาใหญ่กว่า Z Flip 5 แบบ ราวๆ 1,000 เลย ซึ่งทำให้การใช้งานตลอดวันเนี่ยจะยาวนานกว่านิดหน่อย ไม่ได้ถึงกับเยอะแบบ ถี่เป็น 5 ชั่วโมงไม่ใช่นะ อาจจะประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอัปเดตมาแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะหล่นจากปีที่เปิดตัวพอสมควรนะครับ 23 plus ตัวนี้น่าสนใจนะครับ คือทั้งกล่องเนี้ยคุณสามารถหาซื้อมือ 2 แบบสภาพดีได้เนี่ย ผมว่าก็งบประมาณเต็มที่ไม่เกิน 18,000นะครับ ในเมม 512 นะ ถ้า 256 ก็ลดงบลงอีก ซึ่งมันจะมีหมด4สีนะครับ ก็คือสีปกตินะจะ Lavender Black คือสีนี้นะครับ Black แล้วก็จะมีสีครีม แล้วก็อีกสีหนึ่งสีอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วสีพิเศษจะมีสีเทานะครับ สีตัว lime แล้วก็ ประมาณนี้มั้ง 6-7 สีประมาณนี้นะครับสำหรับ S23 Plus กับใครที่ต้องการ Ordinary Phone ซูมได้แบตใหญ่นะครับ แล้วก็เน้นความกว้างของจอนะครับ หนักได้โอเคไม่เป็นไร เน้นกว้าง เน้นอ่านได้ อันนี้ผมว่า 23 Plus เป็นมือถือที่น่าใช้งาน แล้วก็งบ 18,000 คุณหาซื้อได้แน่ๆนะครับ และมือถือต่อมานะครับ คือ Galaxy Z Flip 5 ครับ Z Flip 5 เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นมือถือที่มีลูกเล่นจากจอนอกนะครับ แล้วก็มันเป็นมือถือที่ โอเคว่าอายุจะไล่เลี่ยกับฝั่ง S23 Plus อยู่พอสมควรเลยนะครับ ใน 23 Plus เนี่ยจะเปิดในต้นปี 2023 แต่ว่า Z Flip 5 เปิดประมาณสิงหา 2023 ต่างกันราวๆ 6-7 เดือนนะครับ แต่ว่าความเก่าของเขามันทำให้ความเก่าไม่น่าเบื่อ เพราะว่าหน้าจอนอกนะครับ แน่นอนว่า Z Flip 6 ก็มีหน้าจอนอกเช่นกัน และก็ฟีเจอร์ก็จะ ใกล้เคียงกับ Z Flip 5 มากแบบที่ว่าถ้าไม่ใช่คนที่ เจาะลง detail หรือว่าเป็นคนที่ชอบแคะแกะเกามือถือจริงๆ จะแทบแยกไม่ออกเลยสำหรับตัว Z Flip 5 กับ 6 นะครับ Z Flip 5 เนี่ยก็มีความดีตรงที่ว่า body เขาเนี่ยครับในสีปกติเนาะจะเป็นโครเมียม ซึ่งผมใช้เปลือยนะ จะเห็นว่ารอยขนแมวอาจจะมีครับ มีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าเกลียดคุณลองดู นะครับ มันจะไม่ได้แบบโอ้โหเป็นรอยแบบที่ S23 เป็น ถ้า S23 เคยใช้สีดำนะครับ หรือว่าใช้สีครีมสีอะไรก็ได้ ถ้าเกิดคุณใส่เคส คุณจะเห็นเลยว่ารอยสะกิดของเคส มันจะกินเข้ามาตรงขอบ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ 23 plus เนาะ คุณจะเห็นว่าขอบตรงหน้าเนี่ยมันจะมีรอยตรงนี้เข้ามาเยอะนะครับ ก็คือขอบตรง อันนี้คือเคสสะอาดเนาะ มันก็เลยไม่เห็นรอย ก็มันจะเข้ามากินตรงขอบตรงเนี้ยพอสมควรนะครับ ก็ราวๆสักมิล2มิล3มิลประมาณนั้นนะครับ ไม่เกิน5มิล การที่มันกินเข้ามาเนี่ย แล้วก็ใส่เคสตลอดแล้วบีบทุกวัน เราจับทุกวันเนี่ยนะครับ มันก็จะกัด ตรงสีที่เคลือบตรงขอบโลหะเนาะ ก็จะมีรอยขอบๆเนี้ยเป็นปกติเลยนะครับ แต่ว่า Z Flip 5 เนี่ย จากการใช้งานผมเองนะ ผมรู้สึกว่าการเคลือบสีเขาดีกว่าของ S23 Series นะครับ ก็ความรู้สึกผมส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัว ผมก็เลยรู้สึกว่า Z Flip 5 เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ happy แล้วก็ ด้วยความที่สีเคลือบมาดีอ่ะผมก็ happy ที่จะใช้เปลือย 23 เคยใช้เปลือยไหมเปลือยช่วงหนึ่งแต่ว่าแอบคมขอบหน้าตรงนี้แหละครับที่ต้องใส่เคสตรงนี้มันแอบคมพอใส่เคสสีก็แอบจะหลุดง่ายอยู่ระดับหนึ่งนะครับในสีเข้มๆนะส่วน 45 เนี่ยใส่เคสแล้วก็โอเคนะครับหรือว่าจะเปลือยก็โอเคอันนี้คือความดีงามของเขานอกจากตัวจอนอกแล้ว ส่วนจอในนะครับจอในก็ การใช้งานเนี่ย ด้วยความที่จอเขาเป็น dimension ที่ผอมนะครับ มันก็จะเน้นการพกพาเป็นหลักถึงแม้ว่าผมเอาเคส S23 Plus มาวางนะ คุณจะเห็นว่า มันใกล้เคียงไหมครับมันแอบลงหลุมไปนิดนึงเห็นไหมนี่ขนาด body 45 นะ body เขาจะผอมกว่าและ สูงกว่านะครับผอมและสูงแต่ว่าของ S23 Plus อะครับเขาจะเน้นกว้างนิดนึงแล้วก็สั้นกว่ากันนิดนึงเตี้ยกว่ากันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น dimension เนี่ย ด้วยความที่ขนาดหน้าจอใกล้เคียงกันมากก็จริงนะครับในตอนต้นวิดีโอที่พูดไปแล้วแต่ว่า อารมณ์การใช้งาน feel ต่างกันชัดเจนหรือแม้แต่คุณจะเข้าไปที่คีย์บอร์ดนะครับคุณจะ search อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเขาจะ ผอมตรงเนี้ยจะผอมอันนี้คือ Samsung คีย์บอร์ดนะครับ ดูจะผอมกว่าตัว S23 Plus อยู่ประมาณนึงเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับนอกจากในเรื่องของตัวความผอมตรงนี้แล้วความบาง 45 ก็เป็นอะไรที่ผมมองว่าจับถือแล้วไม่น่าเบื่อเพราะว่าเราต้องพับต้องกางทุกวันนะครับ การที่เราได้จับอะไรบางๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ feel สัมผัสเนี่ยในเรื่องของตัวโครเมียมที่เขาชุบมาในสีปกตินะครับ ชุบมาดีชุบมาหนานะครับดูขอบนี้เนาะจะเห็นว่าเดี๋ยวผมขอเช็ดนิดนึง เป็นรอยนิ้วมือ เนี่ยชุบมาหนานะครับ เห็นชัดเจนเลยเนาะความเนียนของตัวโลหะที่ชุบมาเนี่ย ค่อนข้างจะดี นะครับทำให้เวลาจับอ่ะผมรู้สึก feel ดีกว่า S23 อีก 23เนี่ยผมรู้สึกว่าการชุบของสีโลหะเนี่ย ไม่ได้เนียนเท่าแล้วก็เป็นรอยง่ายกว่าแต่ตัวนี้ไม่ หรือถ้าเกิดลามไปสีพิเศษที่เราเคยรีวิวมาเนี่ยที่ผมเคยรีวิวมาเนาะก็ สีพิเศษขอบดำก็จับแล้วพรีเมียมก็เคลือบสีมาดีแต่สีดำแอบจะสีหลุดง่ายกว่านี้นิดนึงนะครับถ้ากระเทาะอะไรขึ้นมาแต่โครเมียมเนี่ยโอกาสที่แบบจะเป็นรอยกระเทาะนี่ยากนะส่วนตัวที่ผมใช้มายากถามว่าเป็นได้ไหมเป็นได้แต่ก็ยากพอสมควรนะครับตัวจอนอกก็มีสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือถ้าคุณติดกระจกลักษณะที่แหว่งแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีขนแมวตรงนี้ซึ่งก็เป็นปกติแหละครับผมมองว่า ถ้าเกิดใช้งานเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วยกเว้นว่าคุณจะไปสั่งกระจกแบบที่เต็มแผ่นนะครับแล้วเว้าเฉพาะกล้องนะครับประมาณนี้ ผมได้สั่งกระจกชนิดนี้มาเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ติด เป็นแบบนี้นะครับ ก็มันจะเว้าเฉพาะกล้องนะ ก็แบบนี้จะแพงกว่า แบบนี้นะครับ ซึ่งแบบนี้จะ cover หน้าจอได้ดีมากๆเลยนะ ก็แนะนำว่าติดแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าการติดกระจกเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อันนี้หลังผมติดกระจกไปแล้ว ด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดติดกระจกเต็มเนี่ยมันจะใส่เคสศูนย์ไม่ได้ อันนี้บอกก่อนนะใส่เคสอะไรแทบไม่ได้ เพราะว่าความหนาของกระจกที่ขึ้นมา 1 มิลเนี่ยทำให้เคสที่มากินตรงขอบตรงเนี้ยมันจะเข้าไม่ถึงสุดข้างในแล้วมันจะเกาะไม่อยู่ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะต้อง concern นิดนึงเนาะ ต่อมานะครับในเรื่องของการใช้กล้องนะครับ คือ Z Flip เนี่ยมันมีกล้อง 2 ตัวที่เป็นกล้องหลังเนาะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปิดกล้องหน้าเนี่ย คุณก็สามารถจะรูดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งมาที่กล้องหน้าได้เลย โดยที่ใช้กล้องนี้เป็นกล้องหลัก หรือแม้แต่คุณกางแบบนี้นะครับ แล้วคุณจะถ่ายรูป คุณก็เปิดถ่ายปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วคุณก็สะท้อนออกมาที่จอนอก นะครับ ก็จะสามารถที่จะสะท้อนภาพออกไปที่จอนอกได้เลย อันนี้คือความดีงามของ Z Flip5 ที่ผมมองว่ายังไงก็ไม่มีคนอื่นคิวเขาได้ แต่ในข้อเสียของเขานะครับก็คือแบตเตอรี่เขาอะน้อยนะครับ จอเขาใหญ่จริง resolution จอสูงจริง พกพาง่าย แต่เขาบาง พอบางเนี่ย แล้วก็ด้วย body เขาแยกเป็น 2 ชิ้นคือบนกับล่าง แบตเตอรี่ก้อนใหญ่อยู่ด้านล่าง ก้อนเล็กอยู่ด้านบนนะครับ รวมแบตเตอรี่ก็เราไม่เกิน 4,000 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นการใช้งานตลอดวันเนี่ย ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ย ยังไงก็โอกาสข้าม 20 ชั่วโมงยากนะครับ แต่พอใช้งานณตอนนี้ในช่วงคริสต์มาสนะครับ 2024 ก็ 12 ชั่วโมงมีให้เห็นนะครับ อาจจะ 14 ลากเต็มที่นะที่ผมใช้งานนะ 16 เคยไหม 16 ต้องแบบแทบไม่ใช้มือถือเลย 16 17 มาเนี่ย แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะตอนนี้ 12ถึง14 นะครับ ก็เป็นข้อดีข้อเสียต่างกันไปสำหรับ Z Flip5 ณวันนี้ในงบมือ2 Z Flip5 อาจจะหาได้ต่ำตรงที่ว่า ความนิยมวันนี้ Z Flip5 มีสูงมาก แล้วก็มือถือที่ขายออกไป Z Flip5 ก็มีเยอะมากๆเช่นกัน แต่ Z Flip5 มีข้อดีอย่างหนึ่งคือในเรื่องของประกันนะครับ Z Flip5 เนี่ยจะมี Care Plus ให้ อย่างเช่นเครื่องนี้นะครับ Care Plus เนี่ยที่เขาให้กันนะ ถ้าเกิดเป็นมือถือที่เขาแถมประกันมาเนาะสักครู่นะครับ แถมประกันมาในช่วงเปิดตัวเนี่ยจะได้ตัว Care Plus 2 ปีนะครับ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ก็ต้องลองดูมือสองที่มีประกันเหลือละกัน ซึ่งประกันอุบัติเหตุตัวนี้จะ cover ในเรื่องของการตกหล่นอะไรพวกนี้ ซึ่ง S23 plus 23 23 Ultra จะไม่มี หรือแม้แต่ 24 เนี่ยนะครับ ก็ไม่มี Z Flip 6 ประกันเขาก็ปีเดียวในเรื่องของ Care Plus ที่เขาให้มา และ Flip 6 ก็เสียค่าเคลมอีกต่างหาก อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมมองว่า Z Flip 5 น่าสนใจกว่า การจับถือ Z Flip 5 มีความแบบ เรียกว่าละมุนมีความ soft กับมือมากกว่า จะไม่คมไม่อะไรพวกนี้นะครับสองรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมมองว่าน่าซื้อน่าใช้ก็อยู่ที่งบประมาณคุณแหละว่า คุณจะจ่ายให้กับตัวไหน คือว่ามันใกล้เคียงกันมากนะครับ Z Flip 5 เนี่ยในธันวาเนาะก็อยู่ที่ราวๆประมาณสัก 15,000ผมตีซะ 15,000 บวกถึง 18,000 ถามว่าเอ้าเมมต่ำเนี่ยของ Z Flip 5เนี่ยคุณจะหาในราคาต่ำกว่า 15,000 ได้ไหมคำตอบคือได้ แต่อาจจะประกันหมด อาจจะมีรอย อาจจะมีอะไรไม่รู้ อันนี้ก็แล้วแต่มือถือนะครับ ส่วนถ้าเกิดคุณจ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึง คุณอาจจะได้ของที่มันสมบูรณ์นะครับรวมถึงสีอาจจะเป็นสีพิเศษ ในเมม512 ก็ เช่นกันนะครับ ก็ราคาอาจจะขึ้นไปอีกนิดนึง ส่วน S23 Plus เนี่ย ถามว่าเทียบกับ Z Flip 5 นะ ตอนนี้หามือ 2 ยากกว่าไหม ยากกว่านะครับ ก็ด้วยความที่ตัว Plus นะครับ เป็นรุ่นย่อยที่ขายได้ดีแบบน้อยที่สุด ขายได้น้อยที่สุดละกัน ในตระกูล S Series มานานนมแล้ว ตั้งแต่ S21 Series เป็นต้นมา ตัว Plus เนี่ยขายได้น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสจะขายมือ2เนี่ย คุณมีโอกาสการขายแน่ถ้าเกิดคุณเบื่อ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาใช้เนี่ย คุณก็จะหายากเช่นกันเนาะสองรุ่นนี้ผมมองว่ามีความน่าใช้ มีความน่าซื้อ น่าเอามาใช้งานอยู่พอสมควรเลยในงบประมาณมือ2ไม่เกิน 18,000นะครับสองรุ่นนี้ต่างกันในเรื่องของประกัน Z Flip 5 อาจจะมีประกันเหลืออยู่ ถ้าเกิดเป็นมือถือ Pre-order ช่วงเปิดตัว ถึงเดือนสิงหาหน้านะครับ ประกันจะเริ่มทยอยหมดกันละนะครับ แต่ว่า S23 Plus เนี่ยตอนนี้ประกันเหลือน่าจะหาไม่ได้แล้วแหละ น่าจะหายากกับยากที่สุด แล้วเป็นแค่ประกัน warranty ด้วย เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยก็อาจจะต้องระวังกว่าเขา Z Flip 5 เขาเป็นมือถือพับเนาะเขาอาจต้องมี service อะไรที่มากกว่าที่ดีกว่านิดนึงนะครับ ก็ Merry Christmas สำหรับปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนหามือถือหา gadget มาเล่นได้อย่างมีความสุข แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการซื้อของมือสองมีความเสี่ยง พิจารณาดีๆ คุยกับคนขายดีๆ ถ้ารู้สึกว่าคนขายทำให้เราไม่สบายใจ detail อะไรที่รู้สึก งงๆนิดนึง แล้วให้คำตอบเราไม่ได้ ยังไม่ต้องซื้อนะครับ เพราะว่าต้นปีหน้าเราเจอกันกันใน Galaxy S25 นะครับ S25 Series เนี่ยจะมาแน่ๆ ในช่วงมกราปีหน้า นะครับถามว่าส่วนตัวผมเนี่ย S23 Plus นะครับ เทียบกับ S25 Plus หรือว่า S25 เนี่ยผมหวังอะไรกับเขานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ 23 Plus เนี่ย ขอบ body เขาจะอ้วนๆนะครับ ผมให้ดูเคสนะเพราะว่าถ่ายวิดีโออยู่นะครับ อ่ะ body เขาจะขอบอ้วนๆนิดนึงนะครับเขาจะไม่แบนแบบตัวเคสเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาจับมันจะยากนะครับ ถ้าเกิดมันแบนเหมือน S24 24 Plus จะดีเลย แต่ว่าขอให้ลบมุมหน้าตรงนี้นะครับ อย่าให้มันคมเหมือน S24 24 Plus เพราะว่าการที่มันคมเนี่ยใช้เปลือยก็จับแล้วรู้สึกมันจะไปบาดมือตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้นานๆเนี่ยโอกาสที่สีมันจะหลุดจากการถลอกจากการใช้เคสมีสูง ผมอยากให้มีการ cutting edge มุมทำให้ดีเหมือน iPhone นะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย อันนี้คือสิ่งแรกนะครับ ต่อมาคือ CPU นะครับ อยากให้เป็น CPU เดียวกันกับ Galaxy ตัว Ultra S ตัว Ultra นะครับ เพราะว่า ความ รู้สึกของผู้ใช้นะครับ ตัว S Plus หรือว่าตัว S ตัวเล็กสุดเนี่ย มันไม่ต่างกับตัว Ultra แต่ถ้าเกิดจะมาซอย CPU ให้มันต่างกันความรู้สึกคือ เอาเราโดน ทำไมเราโดนได้ CPU ที่มันต่างกันล่ะนะครับ ซึ่ง S24 เขาเป็นผลที่เห็นชัดเจนมากๆเลยว่าความร้อนเขามีขึ้นมาเร็ว ถึงแม้ว่าจะลงเร็วก็ตามที ความร้อนลงมาขึ้นมาเร็วนะครับ แล้วก็การแกว่งสัญญาณ Exynos ยังมีอยู่ใน Galaxy S24 เขาหวังว่าจะเป็น Snapdragon เหมือนกันนะครับ แล้วการแกว่งสัญญาณจะน้อยลง ไม่ว่า CPU อะไรอ่ะ ผมมองว่าประสิทธิภาพมันต้องไม่หนีกันขนาดนั้นในเรื่องของการประมวลผลหลักๆ ดีไซน์ขอให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านหลังขอต่างนิดนึงนะครับ เริ่มเบื่อแล้วกับดีไซน์แบบนี้ ขอเป็นดีไซน์ที่มีแถบโลหะเหมือน Galaxy S22 ได้ไหม มันจะดูพรีเมียม มันจะดูต่างกับ Galaxy A Series มากกว่านี้สำหรับความเห็นของเรานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Merry Christmas and Happy New Year 2025 นะครับ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับ gadget ที่ทุกคนหา จะหาซื้อมือสองขอให้มีสตินะครับ อย่าใจร้อนนะครับ ขอให้ เสพข้อมูลอย่างมีสติ เสพข้อมูลในสิ่งที่มีเหตุผล อะไรที่ยังไม่ชัวร์นะครับ อะไรที่อยากจะถามเรา ถามใต้คลิปได้เลยนะครับ อะไรที่ยังหาข้อมูลไม่เจอ ถ้าเราตอบได้เราตอบให้ แต่ถ้าเกิดเราตอบไม่ได้เราก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ